สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air
Pet Care on Air
ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับ รายการของเราก็สนับสนุนโดยฝ่ายงานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ
เราจะมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆครับ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz แห่งนี้ครับ
ค่ะนอกจากนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel ของ cu radio ด้วยค่ะ
ครับเราจะมาคุยเจอกันพวกเราเป็นประจำมีคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมนะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสาระน่ารู้เรื่องอะไรต่างๆที่เป็นที่สนใจของประชาชนในช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราจะใช้เรื่องราวที่ฟังดูยากๆแต่เราจะมาคุยมาย่อยให้เป็นคำพูดที่เข้าใจกันง่ายๆ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ค่ะเราก็จะนำเอาความห่วงใยนะคะเนื่องจากในสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 ในปัจจุบันนี้นะคะนำเอาความห่วงใยกับการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันด้วย
ครับ ใช่ครับหลายๆคนคงจะเอ๊ะแปลกใจว่าทำไมวันนี้ปกติจะมีแค่อาจารย์โอมกับคุณหมอกวาง
ค่ะ
วันนี้มีอีกหนึ่งท่านมีหนุ่มหล่ออีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรซึ่งเราจะ
ใช่ค่ะ
คุยกันในเรื่องราวที่น่าสนใจที่เจอกันเป็นประจำนะครับ
ค่ะ ใช่
คุณหมอกวางแนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าครับ
ได้ค่ะก็วันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะและรายการ Pet Care on Air นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์ดร.ธีรพงศ์ ยะทานะคะอาจารย์ประจำภาควิชา อาจารย์ประจำหน่วยชีวเคมีค่ะ
ครับ
คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ต้น
ค่ะ
ครับ
นะครับต้องเรียนเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้โอ้โหมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 การดำรงชีวิตปกติของคนเราก็มีการปรับเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีคนสนใจในเรื่องการล้างมือเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่มีการใส่แมสแต่ว่าพอเข้าสู่ในช่วง
ค่ะ
ในสถานะของ New Normal
ค่ะ
โอ้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นทุกคนจะไปไหนจะมีการใส่มาส
ค่ะ
เพื่อป้องกัน การรับเชื้อ มีการล้างมือบ่อยขึ้น
ค่ะ
นะครับมีการรักษาระยะห่างระหว่าง พวกเราด้วยกันระหว่างคนด้วยกันก็มี
ค่ะ
physical distancing นะครับห่างกันประมาณ
ใช่ค่ะ
1-2 เมตร เห็นไหมสังเกตว่ารายการของเรายังพยายามทิ้งระยะห่างเลย
ค่ะ ใช่ถูกต้องตอนนี้ทุกอย่างจะเป็นการดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เราได้กล่าวไว้แล้วข้างต้น
ใช่ ครับ
นะคะและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคืออาวุธติดมือเรา
ใช่ คือถ้าเราอ
ที่ทุกวันนี้ค่ะ
ยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่เป็นประจำแต่ว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราไม่รู้เลยเราคงพกน้ำไปล้างมือพกสบู่ไปล้างมือคงไม่สะดวกแล้วก็ไม่ได้อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
สิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็เป็นการช่วยป้องกันช่วยบรรเทาแล้วก็ช่วยในการที่ทำความสะอาดมือของตัวเรา
ค่ะ
นั่นก็คือตัวแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเจลหรือเป็นสเปรย์ก็แล้วแต่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นเรื่องที่เราจะมาคุยกัน
ค่ะ
ก็โยงเข้ามาสู่ส่วนเรื่องของแอลกอฮอล์
ใช่ค่ะเป็นเจลล้างมือที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ด้านหน้านี้นะคะทางวิทยุอาจจะไม่เห็นนะคะแต่ว่าก็ติดตามได้ทาง
ที่ใช้ทำความสะอาด ครับ ครับ
หน่วยชีวเคมีนะคะของคณะสัตวแพทย์จุฬา
ครับ ต้องเรียนก่อนเลยว่า
ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆหน่วยงานของไม่ว่าจะเป็นทั้งราชการทั้งเอกชนเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการบางที่ก็มีการผลิตตัวเจลเพื่อใช้สำหรับบุคลากรในนั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่คณะสัตวแพทย์ของเราสัตวแพทยศาสตร์จุฬาก็มีการ ทำเพื่อใช้เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
ช่วยให้แต่ละคนได้ป้องกัน
ใช่เรามีการแจกให้ใช้ฟรีในบุคลากรของคณะของโรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬานะคะ
ทำความสะอาด ครับ ต้องเรียนเลยว่าเนี่ยมาจากหน่วยชีวเคมีของภาควิชาสรีรวิทยา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องขอบอกเลยว่าหอมมากติดใจ
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็เป็นการคิดค้นจากอาจารย์ต้นอาจารย์ต้นนี่รางวัลการันตีมากมายนะคะ
แนะนำนิดนึงว่าได้รางวัลอะไรมาบ้าง
โอ้โหถ้าให้หนูกล่าวมาตั้งแต่ต้นไม่น่าจะหมดนะคะความจริงแล้วอาจารย์ต้นเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหนูด้วยสมัยที่หนูเรียนปริญญาเอกอยู่ที่
อ๋อ
คณะสัตวแพทย์จุฬานะคะแล้วก็
อ๋อ
อาจารย์ต้นได้รางวัลการันตีมากแต่ว่าที่หนูจำได้ไม่มีวันลืมก็คือเป็นรางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ปี 2562ซึ่ง
ล่าสุด
รางวัลนี้เนี่ยฟังดูอาจจะแบบนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่อะแต่ว่าถ้าคนในวงการ
จะหมายความว่าอาจารย์เขาแก่แล้วเหรอ
บันเทิง ไม่ใช่ค่ะอาจารย์โอมไม่ค่ะเป็นรางวัลนี้เปรียบเสมือนกับ
ไม่นะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะ
โอ้
ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะซึ่ง
30 ล้านแล้วได้เซ็นไว้หรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าการันตีได้ว่าอ่ะทำไม เจลจากคณะสัตวแพทย์จะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงมาคิดค้นเป็นแบบนี้แล้วเจลทั่วๆไปอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน
ใช่หลายๆคนคงจะงงเอ๊ะทำไมเชิญอาจารย์ต้นมา
อืม อืม
คุณหมอกวางกับอาจารย์โอมพูดเยอะจัง
ใช่ค่ะอาจารย์ต้นยังไม่ได้พูดเลย
นะ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์ต้นจะไปพูดตอน5นาทีสุดท้าย
เอาเข้า ใช่เข้าประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่าว่าที่มาของการ
<laughs> ค่ะ
การผลิตเจลแอลกอฮอล์หรือก็สเปรย์แอลกอฮอล์
ค่ะ อืม
ที่เอาไว้ใช้ในคณะสัตวแพทย์ที่ให้ความอนุเคราะห์กับบุคลากรของคณะสัตวแพทย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับอาจารย์ต้น
อืม ค่ะ
ครับผมก็เหมือนกับที่อาจารย์โอมได้กล่าวในตอนแรกครับว่าคือจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากการที่ในช่วงที่เริ่มมีสถานการณ์โควิดระบาดเกิดขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยในช่วงนั้นมันมีการที่ต้องมีการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องมีการหน่วยชีวเคมีเนี่ยก็มีการคิดถึงเรื่องที่จะทำเจลแอลกอฮอล์ขึ้นมาซึ่งตอนแรกเริ่มต้นเลยเนี่ยนะฮะเจลแอลกอฮอล์ก็คือเจลแอลกอฮอล์ธรรมดาที่คล้ายๆกับที่ส่วนใหญ่ที่ทำกันเหมือนแบบกับที่เห็นผลิตภัณฑ์ในตลาดทั่วไป
ครับครับ อืม ครับครับ
โดยที่ใช้สูตรพื้นฐานปกติในการทำทีนี้จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้นก่อนก็คือไม่มีอะไรเพื่อใช้ในการให้เพียงพอต่อการใช้ณจุดนั้น
ครับ เพราะช่วงนั้นจำได้ว่าของขาดด้วยไม่ค่อยมี
ใช่
ใช่
ของ
ใช่
ค่ะ
เลย
ใช่
ก็จะมีการขึ้นราคากันมาก
ใช่ใช่ใช่ครับและตรงนั้นเองเนี่ยก็เลยเริ่มทำให้เกิดการพัฒนาตรงนี้ก็คือตรงจุดที่ว่า คือในการทำเจลแอลกอฮอล์เนี่ยต้องทราบอย่างหนึ่งว่าเวลาปกติเวลาเขาทำอะฮะคือโอเคองค์ประกอบหลักเป็นแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันจะมีส่วนที่สองคือส่วนของการใช้ โพลิเมอร์เป็นตัวหนึ่งในการที่จะทำให้เขาขึ้นรูปเจลใช่ใช่ให้เป็นเจลขึ้นมาแต่ทีนี้โพลิเมอร์ส่วนใหญ่ที่จะใช้ในทำลักษณะแบบนั้นเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์
ให้ยึดให้เขายึดเป็นเจลได้ อืมอืมครับ
ที่เราจะไม่ต้องไปซื้อตามตลาดตามอะไรขึ้นมาแล้วในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่โอ้โห การระบาดมาละ คนสั่งซื้อแบบเยอะมาก
ของขาดตลาดเลยล่ะ
ของขาดตลาดโพลิเมอร์ตัวนั้นขาดตลาดขาดตลาดขึ้นมาทันทีแล้วมันเลยทำให้ณตอนนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เออไม่ได้เราจะต้องหาตัวอะไรที่จะมาทดแทนตัวนั้นไม่อย่างนั้นนะมันจะไม่เพียงพอต่อการที่อย่างน้อยเราทำเพื่อให้ภายในคณะที่แจกตรงนั้นเนี่ยก็ต้องให้เพียงพอก็เลยจุดเริ่มต้นมาจากตรงจุดนั้น
อืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
ถูกใช่
อ่า
ต้องเรียนเลยว่าจริงๆแล้วว่าการทำเจลแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์แล้วก็ที่บอกว่าเป็นเจลแล้วก็จบมันไม่ใช่แค่ตรงนั้น
ถูก
อ่า
จริงๆมันมี
ต้อง
ครับ
กระบวนการมีสารประกอบอะไรต่างๆหลายตัวแล้วตัวที่
ใช่
ค่ะ
สำคัญตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเป็นโพลิเมอร์ที่สำหรับจับให้มันเข้ารูปเป็นลักษณะของเจลเนี่ย่
อ่า ใช
มันเป็นสารสังเคราะห์
ใช่ครับ
พอยอันหนึ่งคือเป็นสารสังเคราะห์ใช่
ครับครับ
ค่ะ
ไหมครับแล้วก็ ช่วงสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย มันขาดตลาดด้วย
มันขาดตลาดและราคาขึ้นสูงมาก
ครับใช่ ราคาขึ้นไปหลาย
อืม
3-4 เท่า
หลายใช่หลายเท่าตัวครับ
ค่ะตอนที่จุดเริ่มต้นของการผลิตเจล ผลิตตัวเนี้ยหนูยังจำได้ว่าหนูเคยโทรไปคุยกับอาจารย์ต้นว่าทำยังไงดีตอนเนี้ย
ครับ
สารทำเจลขาดตลาดแล้วก็ขึ้นหลายเท่า ขณะที่หนูกำลัง negative อยู่นั้นค่ะอาจารย์ต้นก็
อืม
positive กลับมาเลยค่ะพี่กำลังหาสูตรที่จะไปแทนไอ้ตัวนั้นอยู่หนูก็ปิ้งขึ้นมาโอเคนี่คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาและก่อให้เกิดตัวนี้ขึ้นมาเลย
ครับ อ๋อเตรียมทำอยู่แล้วอืมอืม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะผมว่าเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีอีกประเด็นที่2ที่สำคัญเพราะว่าหลังจากที่พอเริ่มไปหาตัวใหม่ผมไปพบประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับครับ
ก็คือว่าจริงๆอ่ะในแบบเดิมเจลแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่ที่ทำโดยใช้โพลิเมอร์สังเคราะห์แบบแรกที่เขาพูดถึงกันซึ่งโพลิเมอร์ตัวนั้นเขาจะเรียกว่าเป็น
ครับ
carbopol เนี่ยถ้าจะเรียกกันนี้ในกลุ่มคนที่ทำก็จะรู้จักกันในการขึ้นรูปเจลจะมีการใช้สารตัวหนึ่งร่วมเพื่อในการทำปฏิกิริยาชื่อว่าไตรเอทานอลามีน
ครับครับ อ่าครับ ครับ ไตรเอทานอลามีน
อ่าใช่ใช่ครับต้องใช้สารตัวนั้นร่วม
อืม
ก็เลยพอเริ่มศึกษาอีกเรื่อยๆเพราะผมต้องการหาตัวใหม่ไปแทน
ครับ
แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมสารตัวนี้เป็นสารที่ทางยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ยเขาขอให้หลีกเลี่ยงการใช้
แบนแล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่แต่ในโอเคประเทศไทยยังอนุญาตให้ใช้ได้โดยอย.แต่จำกัดปริมาณการใช้
อ่าครับ
ค่ะ
เลยถึงไปทราบว่าอ๋อจริงๆสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ มีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสที่ถ้าใช้ในระยะยาวมีโอกาสที่จะเหนี่ยวนำเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการเหนี่ยวนำทำให้เกิดมะเร็งได้ โดยที่สามารถไปเกิดปฏิกิริยากลายเป็นสารที่เรียกว่าไนโตรซามีน
อืม ครับ
ใช่แล้วตัวนี้จะเหนี่ยวนำแต่ต้องระยะยาวนะฮะเพราะว่าที่กล่าวอย่างนี้เนี่ยไม่ได้จะแบบว่าทำให้ตกใจกลัวว่าเฮ้ยที่มีอยู่ในส่วนใหญ่ในตลาดแล้วแบบที่ยังใช้ตัวนี้อยู่เนี่ยในระยะเวลาสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่นานพอหรอกครับที่เพราะว่าการเกิดมะเร็งหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้มันใช้เวลาหลายปีฮะ
ครับ อ่าครับ ครับครับ การเกิดมะเร็งมันใช้ระยะเวลา
ใช่ใช่
ใช่
แล้ว
ใช่
อีกทั้งปริมาณที่ใช้
ใช่
ใช่
ก็
กับปริมาณการใช้
อืม
ถูกแล้วที่สำคัญเนี่ย
ใช่
วิถีการดำรงชีวิตแบบใหม่ที่เราจะต้องใช้ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ผมมองว่า แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยมันเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่จะ
ครับ
ค่ะ
อยู่กับเราตลอดแล้วก็ต้องใช้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเลยนะว่าดีทีเดียวว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวที่ทำให้มีโอกาสเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหรือเกิดปัญหาต่างๆ
ครับ ใช่
แล้วเราต้องอยู่เราต้องใช้ติดต่อกันระยะเวลานานเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
อืม
ถ้าเกิดมันได้ตัวใหม่มาที่ไม่มีอันตรายตรงนั้นมันน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วก็พวกเราทุกคนนะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ครับเนอะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอเราสามารถที่จะทำโดยใช้โพลิเมอร์จากธรรมชาติตัวใหม่ขึ้นมาแทนเลยซึ่งที่ตัวที่ใช้คือเป็น
อืม
xanthan gum
ครับ
อืม
xanthan gum เนี่ยเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติตัวหนึ่งซึ่งจริงๆมีการใช้ในอาหารด้วยซ้ำ
อ่าครับ
แล้วก็ใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัยอยู่แล้วแล้วที่2 ก็คือแปลว่ามันสามารถขึ้นรูปโดยที่ผมไม่ต้องใช้ตัวสารตัวที่ว่าเมื่อกี้แล้วไตรเอทิลามีนไม่ต้องแล้วเงี้ยครับ
ครับครับ อืม อื ม คือใช้แทนในตัวนั้นได้เลยและที่สำคัญคือมาจากธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าให้กลายเป็นเหมือนอีกทางเลือกสำหรับผู้บริโภคดีกว่าครับว่าถ้าต้องการมองหาสิ่งที่ปลอดภัยโดยเฉพาะในชีวิตที่บอกว่าเป็น
อืม
new normal แล้วต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ไปอีกไม่รู้กี่ปีต่อไปมันจะกลายเป็นอุปกรณ์ติดตัวเราที่ใช้ไปอีกนานเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ความเสี่ยงของแบบเดิมที่จะมีตัวนั้นก็
ครับครับ อืมอืมครับ ถ้าเราเลี่ยงได้แล้วก็มีตัวใหม่มีทางเลือกใหม่มา
ผมว่ามอง ใช่ก็เลี่ยงได้ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสำคัญทีเดียวเพราะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะมองกันในระยะยาวนะคะ
ว่าต่อไปในอนาคตนะเนอะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
ครับใช่แล้วก็อันนั้นคือผมว่าเป็นจุดตัวที่2ที่พัฒนาให้เกิดเป็นตัวนี้เกิดขึ้นประเด็นบอกประเด็นแรกใช้โพลิเมอร์ทดแทนสังเคราะห์ตัวเดิมได้แล้วตัวที่2พยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารที่เราทราบความเสี่ยงที่มันจะมีอยู่ก็ตัดปัญหาตรงนั้นไปได้ละส่วนองค์ความรู้ตัวที่3ที่ผมเพิ่มลงไปอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการนำเอาสมุนไพร
ครับ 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 อืม
herb บางตัวที่ลงใส่เข้าไปในตัวนี้ด้วยแต่จะไม่ใช่เป็นเหมือนสมุนไพรแบบทั่วไปผมจะทำใช้ในรูปที่เรียกว่าเป็น phyto nanoparticle เป็นอนุภาคพฤกษานาโนผมใช้คำ
อืม เป็นนาโนพาร์ติเคิลอ่า
ใช่ใช่ทำเป็น nanoparticle ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆอย่างนี้ต้องบอกว่าเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ในตลาดเยอะมากที่จะมีการอย่างเช่นใช้ essential oil น้ำมันหอมระเหยบางตัวที่ใส่ไปเป็นเรื่องของกลิ่นหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยฮะแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าน้ำมันพวกนี้เนี่ย
อ่าเติมลงไป ครับครับ
เพราะด้วยความที่เขาเป็นเจลแอลกอฮอล์ พอลงไปกับแอลกอฮอล์ปุ๊บเมื่อแอลกอฮอล์ระเหย
ก็จะ
เขาก็ระเหยไปอย่างรวดเร็วแต่เมื่อเราเอาสารสกัดพวกนี้เนี่ย
อืม ครับ
ทำให้อยู่ในรูปอนุภาคนาโนแล้วมันมีความสามารถในการกักเก็บและห่อ่หุ้ม
ค อยๆ release ออกมา
ใช่
อืม
เหมือนกับโฆษณาตัว
มัน ใช่
ที่จะปล่อยความหอมมาทีละนิดทีละนิดใช่
ใช่
ใช่
ไหม
ใช่
ถูกต้อง
ดีจัง
ใช่ใช่ครับ
หอมติดทนนาน
ใช่เพราะฉะนั้นก็จะมีเพิ่มระยะเวลาพวกนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยแต่จริงๆอ่ะน้ำมันหอมระเหยพวกนี้เนี่ยจริงๆมันมีฤทธิ์ที่เขามีการรายงานว่าโอเคสามารถที่จะฆ่าเชื้อ
อืม อืมครับ
แอนตี้แบคทีเรียแอนตี้ไวรัสอะไรได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่หมายถึงว่าพวกเนี้ย
ครับ พัฒนาต่อไปอะเนอะ
ใช่พัฒนาต่อเพื่อให้หมายถึงว่าเพิ่ม
อืม
contact time จริงๆแอลกอฮอล์เนี่ยโอเคฆ่าได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า contact time ของเขาก็จะมีระยะหนึ่งละแต่ถ้า
ตอนที่ระเหยไปก็จะหมดอะเนาะอืม
ใช่ใช่แต่ถ้ามีพวกเนี้ย add เข้ามาแล้วสามารถอยู่ต่อได้อีกนิดนึงก็อาจจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพน่าจะดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมอืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเออใช่เลยเพราะว่าบางคนจะมองว่า
อืม
แอลกอฮอล์เจลคือแอลกอฮอล์
ค่ะ อืม
ครับ
ก็คือแค่นั้นเองซึ่ง
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วถามว่าแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ฆ่าเชื้อโรคแต่จริงๆความการรักษาการประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ด้วยเพราะบาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนเอาแอลกอฮอล์มาผสมจริงๆแล้วเขาบอกว่าประมาณ 75% ใช่ไหมครับอาจารย์ที่สามารถที่จะควบคุมแบคทีเรียได้
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
บางครั้งเจลที่ทั่วไปเราก็ไม่แน่ใจนะว่าจริงๆว่ามันมีความเข้มข้นเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้เจลเนี่ยอาจต้องดูด้วยดูคุณภาพแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์
ครับ
ที่อยู่ในนั้นด้วยและจริงๆก็ไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์อย่างเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วแอลกอฮอล์เนี่ย เวลาที่ถูกผิวหนังมันจะสามารถชะไขมันออก
ค่ะ อืม
ใช่
ผิวแห้ง
ถูกต้อง
ใช่
บางคนบอกแอลกอฮอล์ล้างใช่ไหมแอลกอฮอล์ล้างมือเลยโอ้โหผิวแห้งตามมาแน่ๆ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ว่าในการทำแอลกอฮอล์เจลในหลายๆบริษัทในทุกทางนั้นที่ใช้ใน commercial ทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์
อ่าครับ
มันมีตัวส่วนผสมอื่นๆอย่างเช่นอย่างที่อาจารย์ต้นบอกไปแล้วว่าอาจจะมีส่วนของ essential oil มีส่วนของไอ
มอยเจอไรเซอร์อื่นๆอะไร
ตัวเพิ่ม
อืม
อ่าใช่ใช่
ความชื้น
ค่ะ
แล้วพอไม่งั้นเอามาทามือของมือแห้ง
ใช่ครับ
แป๊บเดียวมือแห้งแล้วเราต้องใช้กันไปในระยะยาวในอนาคต
ใช่ ใช่
อืม
นี้ด้วยนะคะ
ครับใช่
ก็ต้องบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันด้วย
อ่า
ครับ
อ่าจริงๆจริงๆเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้แอลกอฮอล์นี่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวสัตว์โดยตรงแต่ในฐานะของเจ้าของนะครับจริงๆแล้วว่าก็อาจจะมองว่าตัวเราน่ะถ้าตัวเรามีความเสี่ยงและเราไปสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสที่จะเอาความเสี่ยงจากตัวเราไปปล่อยให้สัตว์เลี้ยงด้วย
อืม ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็
ก็ถือว่าเป็นการให้ความห่วงใยนะคะกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะในวันนี้ที่เรามา
อ่า คือใช่ตอนแรกตอนที่เราทำที่ทางฝ่ายทาง
ค่ะ
หน่วยชีวเคมีได้ทำเจลแอลกอฮอล์แจกให้กับ
ค่ะ ค่ะ
บุคลากรในคณะเนี่ย เป็นที่ฮือฮามากเพราะว่าโอ้โหมันมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความหอม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือใช้ไปแล้วแบบรู้สึกสบายมือ
ไม่ใช่แค่หอมธรรมดานะคะหอมติดทนด้วย
ผิวยุ่มยุ่ม หอมติดทนด้วย
ใช่ค่ะ
กลิ่นปกติจะมีการใส่กลิ่นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่
กลิ่นที่เราเลือกเนี่ยเราปกติแล้วเราจะเลือกจากอะไรอะ
จริงๆเรามีเลือกจากคนชอบ ครับบางคนเขาอาจจะชอบเหมือนแต่งกลิ่นที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นน้ำแป้งเด็ก
ขอลองก่อน แป้งเด็กค่ะ
แป้งเด็กใช่ไหม
อ่อนๆ
ใช่เป็น
เออ
ใช่ใช่แต่จริงๆจะมีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันอีกเซตหนึ่งเหมือนกันที่ผมทำเป็น
ลักษณะกลิ่นแป้งเด็ก
herb ไปเลยเพราะก็จะมีอาจารย์บางท่านกลุ่มบางท่านที่จะชอบเป็นกลุ่มแนวสมุนไพรไปเลย
อืมอืม ใช่เคยได้ยินเคยได้กลิ่นด้วยแหละเพราะว่าเห็นมีอาจารย์
ครับครับ
ได้กลิ่นหรือยังคะ <laughs> ตอนนี้
<laughs> อ๋อคุณหมอกวางขยี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้ nanoparticle เริ่มแตกตัวแล้ว
อืม
ใช่ค่ะมันค่อยๆ release ออกมาแล้วค่ะ
release ออกมาใช่ไหมคือเคยได้กลิ่นพวกเป็นสมุนไพรอ่ะเป็นสมุนไพรกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับมิ้นท์แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นอะไรเพราะว่าคืออ่ะอย่างนั้นอาจจะเป็นกลิ่นของส่วนใหญ่เราใช้กลิ่นสังเคราะห์ใช่ไหมครับไม่ได้
ครับ ใช่ ใช่มีจริงๆมีหลายเกรดใช่ครับมีหลายเกรดเลยครับใช่
มีหลายแบบใช่ไหมเออ คือกรณีที่มาจากตัวสมุนไพรจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคงทนหรือเปล่าอาจารย์
คือจริงๆผมว่าถ้าเป็นสังเคราะห์มันจะให้เรื่องของแค่ของกลิ่นแต่ถ้าเราใช้
หรือมันไม่แรง อืม
essential oil ที่มีคุณภาพสูงๆที่ผมกลับเมื่อกี้บอกว่ามันจะมีในฤทธิ์ anti bacteria กับ anti virus อะไรพวกนั้นเพิ่มขึ้นมาพวกนั้นฤทธิ์จะคงอยู่กับการถ้าใช้
อ๋อ ครับครับ
essential oil ที่คุณภาพดีๆอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืมเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยน่า จะมีการศึกษาเรื่องนี้กันเยอะขึ้นเพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าเราเลี่ยงที่จะใช้สารที่ อาจจะมีอันตรายใช้คำว่าอาจจะมีอันตรายถ้าเราเลี่ยงเปลี่ยนกลุ่มไปใช้อีกกลุ่มหนึ่งตัวที่เป็นตัวที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ตัวที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆได้ก็น่าจะเป็นดีเพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วอะเนอะในอนาคต
ครับ ครับ ครับใช่
อืม
เนอะ
เพราะว่าจริงๆอย่างในเนี้ยครับนอกเหนือจากที่ผมทำเป็นลักษณะของที่เป็นเจลแล้ว
ครับ
อืม
ยังมีสเปรย์เจลด้วย
อ๋อเป็นสเปรย์
หนูลองแล้ว
ใช่คำว่าเป็นสเปรย์เจลเนี่ยทำไมถึงเป็นสเปรย์เจลคืออย่างเงี้ยครับผมเห็นว่าจริงๆอ่ะผู้ใช้บางท่านชอบที่เป็นสเปรย์แต่สเปรย์ถ้าเป็นเอาแอลกอฮอล์เฉยๆอ่ะมาใช้ใช่มันจะแห้งใช่มันจะแสบแล้ว
มันแห้งอ่ะ มันแห้ง
แค่ปุ๊บไปแป๊บเดียวหายไปแล้ว
ก็จริงๆอ่ะ ใช่แล้วการที่ระเหยเร็วเกินไปแบบแอลกอฮอล์ธรรมดานั่นคือแปลว่า contact time ไม่นานพอที่จะสามารถฆ่าเชื้อได้ใช่เพราะฉะนั้นด้วยตรงนี้เนี่ยอีกอันหนึงที่เราพัฒนาขึ้นมาจากงานวิจัยตรงนี้เนี่ยจะเป็นสเปรย์เจลนั่นคือตัวมันสเปรย์ได้เหมือนสเปรย์แต่คงความเป็นเจลและรักษา
อืมอืมอืมฆ่าเชื้อ อ่า
contact time ไว้ได้ให้เหมือนกับเจลปกติ
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัวเจลกับตัวสเปรย์เนี่ยโอเคตัวสำคัญของเขาคือแอลกอฮอล์เพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อแต่ความแตกต่างของเจลกับสเปรย์ก็คือขึ้นอยู่กับการวิธีการใช้นะครับเนอะเพราะที่ผ่านมาสเปรย์ก็ค่อนข้างเร็วแล้วก็ไม่มีอะไรที่เหนียวเหนียวเหนอะหนะติดมือแต่ว่าปัญหาของการใช้สเปรย์ก็คือว่ามันจะ
อันนี้ตรงนี้ ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แห้งไปเร็ว
ใช่ใช่ครับใช่
อืม
เออ
ครับ
ก็มีการพัฒนามีการประยุกต์ทำให้ประสิทธิภาพของสเปรย์เจลเนี่ย
ครับ
มีลักษณะติดทนนานเหมือนกับตัวเจล
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่
อ้อดีจัง
ใช่ครับครับ
ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ครับใช่
หนูลองแล้ว
คุณหมอกวางชอบใช้แบบไหนอะ
อื
ที่เอามาทาหน้าครับปกติแล้ว
ส่วนตัว <laughs> ไม่ใช่ทาหน้าค่ะอาจารย์โอมแต่ปกติเนี่ย ในชีวิตประจำวันเราทุกวันเนี้ยแม้กระทั่งจับพวงมาลัยรถ หยิบบัตรจอดรถ แป๊บหนึ่งเราก็ต้องใช้ตลอดเวลาค่ะใช่
เนอะ ติดกันแล้วอะครับคือไม่ใช่ติดกันแล้วคือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าคือการแพร่ของโควิด
อืม
-19 มันสามารถแพร่ได้จากคนสัตว์สิ่งของ
ค่ะ ค่ะ
จากคนป่วยมายังคนทั่วๆไป
อืม
จากคนป่วยผ่านไปยังสิ่งของแล้วสิ่งของมาสัมผัสกับคน
อืม
หรือว่าคนป่วยแพร่ไปยังขนหรือขนหรือสัตว์เลี้ยงผิวหนังของสัตว์เลี้ยงแล้วมาสัมผัสอีกคนก็มีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้น
อืม
ส่วนใหญ่เราก็คงต้องระมัดระวังต้องป้องกันให้เต็มที่ต้องทำทุกวิถีทางเนอะก็เลยจึงมีความจำเป็น
ค่ะ
ในทุกๆด้านเลยแหละว่า เราจะลดความเสี่ยงของการรับสัมผัสเชื้อยังไงการฆ่าเชื้อการฆ่าเชื้อแบคทีเรียการฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นซึ่งผมมองว่า นวัตกรรมการทำเจลแอลกอฮอล์โดยใช้ สารที่ไม่เกิดอันตรายเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากแล้วสามารถทำให้ฤทธิ์ติดทนอยู่นานๆได้เนี่ยโอ้โหมัน
ค่ะ อืม อืม
เยี่ยมเยี่ยมทีเดียว
ใช่ เพราะว่าคนที่ใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็อยากจะรู้สึกสดชื่นนะคะ บางคนก็จะชอบแบบมีน้ำหอม หรือบางคนก็ชอบแบบไม่มีน้ำหอม ก็อันนี้ก็สามารถประยุกต์ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ต้นอืม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าปกติแล้วการกระบวนการระยะเวลาในการทำเจลแอลกอฮอล์ในการทำเจลเนี่ยเอาพูดถึงเจลก่อนแล้วกันมันใช้เวลานานไหมอาจารย์กว่าจะออกมาเป็นรูปหลังจากที่เรามีสมมติว่าเรามีวัตถุดิบมาเท่านี้เท่านี้อย่างแล้วในการที่จะผสมทำให้เกิดเนี่ยมันใช้เวลาหลายเป็นหลายวันอะไรต่างๆไหม
ค่ะ
ไม่ครับผมจริงๆใช้แค่หลักเป็นผมใช้คำว่าสัก10นาที20นาทีก็สามารถทำได้แล้วถ้าเรามีเครื่องอุปกรณ์ในการที่จะตีหรือ
อืมใช่
ต้อง
บางทีอะเราสามารถที่จะปรับจากการที่ใช้เหมือนเครื่องในครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำถึงขั้นว่าจะต้องเอาไปทำหลังครัวเพราะว่าใช่เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีมาตรฐานในระดับหนึ่งเพราะว่าอย่างเวลาเราทำเสร็จเนี่ยฮะ
อืมอืมอืม ทำเองไม่ถึงขนาดนั้น
มันต้องมีวัดพวกผมจะวัดเรื่อง pH ความหนืดอะไรเรื่องของคล้ายๆ QC เพื่อให้ได้มาตรฐานด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวออกไปแล้วมาตรฐานไม่ได้อีกเดี๋ยวจะเป็นปัญหาอีกว่าไม่ใช้ไม่ได้ตามที่ต้องการอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ๋อ ครับ ครับเพราะก่อนหน้านั้นในช่วงที่กำลังขาดตลาดเนี่ยกำลังคิดเลยว่าเอ๊ะถ้าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะมีชวนให้ทางภาควิชาสรีรวิทยาทางหน่วยชีวเคมีเนี่ย
ค่ะ
เปิดอบรมการเตรียม
อืม
ครับ
ด้วยตัวเองคือถ้าเกิดว่าเราสามารถเตรียมเองจากที่บ้านเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ชดเชยปัญหาการขาดแคลนไปได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้วเรื่อง
ครับ
ใช่มีมากมายเหลือ
การขาดแคลนไม่มี
อาครับครับ
เกินในท้องตลาด
ให้เลือกเยอะแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงด้วยคุณภาพก็ดีๆแต่อาจจะต้องพิจารณาเรื่องคุณภาพ
ใช่ใช่ ครับใช่
ด้วยเอ๊ะอาจารย์ต้นมีวิธีแนะนำไหมครับว่าเราควรจะต้องดูอะไรยังไงบ้างในการที่จะเลือกใช้เจลอะ
ใช่ อืม
ก็จริงๆถ้าพูดถึงอันดับแรกเลยที่คนมักจะพูดถึงก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์
อืม
แอลกอฮอล์ใช่ครับก็
ใช่ไหมอืม
จริงๆอะเมื่อก่อนมันก็จะเป็นอยู่ที่70แต่ตอนหลังมามันมีงานวิจัยที่ออกมาว่าการที่จะสามารถฆ่าเชื้อ โควิดหรือว่าเชื้อโรคได้อย่างที่ดีกว่ามันต้องสูงกว่า70 แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวเลขแรกผมว่าที่ต้องสังเกตก่อนว่าใช่มันสูงกว่าตรงนี้ไหมใช่
ครับ ครับครับ เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ น่าสัก 75%นะเนอะเพราะเห็นบางฉลากเขียนนะ99.9
ใช่ใช่
อันนั้นไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์นะครับ
อันนั้นไม่ใช่เปอร์เซ็นต์
<laughs> ค่าเชื้
คือสามารถฆ่าได้
<laughs> ฆ่าเชื้อโรคได้ใช่ค่ะ
อใช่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 
99.9% อย่าไปสับสนโอ้โห
เพราะว่าถ้าใช้แอลกอฮอล์ 99.9%นี่แป๊บเดียวระเหยไปหมดเลยค่ะ
อืม
มือแห้งเลยมือเหี่ยวเลย
ใช่ใช่ <laughs> ครับ
ใช่ค่ะ อืม
<laughs> เนอะ
ใช่อันนั้นผมว่าเบื้องต้นนะครับที่ดูว่ามีคุณภาพพอไหมก็น่าจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เป็นหลักครับ
ครับ อืมแล้วก็ตัวสารเคมีต่างๆต้องพิจารณามากไหมครับ
ก็จริงๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าต่อให้ที่เป็นแบบเดิมตรงนั้นโอเคมันยังถือว่าเป็นที่ยอมรับได้ก็ในปริมาณที่กำหนดใช่ใช่ครับแต่ว่าโอเคถ้าเป็นมองระยะยาวโอเคอาจจะต้องมา
ระยะสั้นด้วยใช่ไหม
หาข้อมีข้อคำนึงกันใหม่เป็นประเด็นนี้หรือเปล่าว่าเรามีอีกทางเลือกไหมที่จะทำให้ดีขึ้นตรงนี้ไหมอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตรงนั้นก็ไม่ได้ในระยะช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คงไม่ได้ถึงขั้นอันตรายอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืมอืมอืม อ๋อครับ ครับ ตอนนี้ก็คือหวังตอนเราก็หวังนะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย
ครับ
การงานวิจัยต่างๆที่เอามา support แล้วก็มาช่วยประยุกต์แล้วก็ปรับให้คุณภาพของสิ่งที่เราต้องใช้เป็นประจำเนี่ย
ครับ
มีคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ซึ่งเดิมก็คงดีอยู่แล้วแต่อาจจะให้มันดีขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ
ใช่
จะ cover ได้หลายๆเรื่องมากขึ้นนะครับก็
ครับครับ
อืม
กับอีกข้อหนึ่งที่ผมว่าควรจะพิจารณาตอนเลือกซื้ออีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
ตัวที่เป็นแหล่งซื้อว่าน่าเชื่อถือพอไหมเพราะมันเคยมีที่อย่างช่วงที่ผ่านมาที่ตามตลาดนัดมีออกมาปรากฏว่าเขาใส่แอลกอฮอล์แบบแทบไม่ใส่เลยอะครับไปใส่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า แค่ว่ามีแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับเราไม่ถึงแล้วแบบออกมาเยอะมากอะไรเงี้ยครับพวกนั้นก็ต้องระวังมากๆต้อง
เพราะฉะนั้น
เชื่อมั่นในแหล่งเชื่อถือ
เน้นเรื่องคุณภาพที่
ใช้ไปก็
ใช่ใช่
น่าเชื่อถือ
ป้องกันไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เนอะโอเคโอ้จริงๆเราอยากจะเชิญอาจารย์มาคุยกันสัก2
ครับ
ชั่วโมงเลยเพราะว่าจริงๆมีเนื้อหาต่างๆเยอะไปหมดเลยเนี่ยน่า
ครับ
ใช่
สนใจทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะอืม
เวลาหมดซะแล้วอะสิ
ใช่ความจริงอาจารย์ต้นมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์ ที่มีการพัฒนาอีกมากมายเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต
<laughs> ครับโอกาสหน้า
ก็หวังว่างานวิจัยของอาจารย์ต้นเนี่ยจะมีการต่อยอดแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เอามาใช้กับสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของสัตว์อะไรต่างๆเพื่อให้เป็นประโยชน์กับสังคมมากขึ้นไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ให้เกียรติมาคุยกันในวันนี้แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ พร้อมที่จะ support ชวนผมไปทำงานวิจัยร่วมได้เมื่อไหร่บอกได้ตลอดเวลานะครับ
ยินดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ครับผม
ถ้างั้น ในวันนี้
ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะก็กลับมาพบกับรายการ
ครับผม
Pet Care on Air ได้ใหม่ครั้งต่อไปค่ะทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณค่ะ
ครับวันนี้ผม คุณหมอกวางและอาจารย์ต้นต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ